สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับดิฉันพัชรากันที่มาค่ะ คุณผู้ชมคะ กล้าท้ารวย กล้าที่จะให้คนกล้าอย่างคุณผู้ชมเข้ามาดูรายการของเรา เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าการทำธุรกิจขายตรง ไม่ใช่เรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ง่าย และสามารถประสบความสำเร็จได้จริงกับบริษัท New เค ซี Life ค่ะ หลายท่านนะคะได้ยินชื่อบริษัท New เค ซี Life แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะ บริษัทขายตรง New เค ซี Life มีแผนงานการทำธุรกิจอย่างไร จึงเป็นบริษัทที่มั่นคงไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก มีแต่คนเห็นตามสื่อต่างๆนะคะ อย่างเช่นรายการกล้าท้ารวยของเราก็เป็นอีกสื่อหนึ่งค่ะ ที่จะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ดำเนินการธุรกิจของ New เค ซี Life ให้เห็นกันไปเลยนะคะ ว่าการทำธุรกิจขายตรง เป็นธุรกิจที่มั่นคงและสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมอย่างแท้จริงค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หลายท่านค่ะเรียกร้องกันเข้ามานะคะ คุณผู้ชมทางบ้านอยากจะพูดคุยกับหัวหน้าทีมหรือว่าแกนนำผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจขายตรง นั่นก็คือคุณดารนันท์ปางชาติ และคุณจารุภาตันตินิกูลที่จะเข้ามาพูดคุยเรื่องการสร้างธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ทั้งสองท่านเองก็ถือว่าต้องพูดได้เลยนะคะ อย่างเต็มปากว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจขายตรง
ค่ะ
ให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าทั้งสองท่านจะมาออกรายการของเราเป็นประจำ ไม่ออกไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแฟนคลับสมาชิกต่างๆ
ค่ะ
ลูกค้าเรียกร้องกันนะคะ
ค่ะ
ว่าต้องเป็นคุณพี่นันกับคุณพี่จารุภาที่จะต้องมาให้ข้อมูลและให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเคยคิดไหมคะว่าทั้งสองท่านกว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้
ค่ะ
โอ้โห แต่ละคนมีประสบการณ์ที่ทำธุรกิจอะไรมาบ้าง
ค่ะ
อืม จนจะประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นมีชีวิตเป็นมาเป็นไปอย่างไร
โอ้ ค่ะ
แล้วก็นำไปเป็นแนวคิดของเราว่า
ค่ะ
เอ๊ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ยากนี่ถ้าเราจะลงมือทำเหมือนคุณพี่ทั้งสองท่าน
ค่ะ
เริ่มจากทางด้านของคุณพี่ดารนันท์กันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจขายตรงจนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ แน่นอนว่าตอนเริ่มต้นก็ไม่ได้คิดว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอืมชีวิตก่อนที่จะเข้ามาทำทำอะไรมาก่อน
ใช่ค่ะใช่ใช่
หรือว่ามีประสบการณ์ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ค่ะ อันดับแรกเมื่อก่อนนี้นะคะดิฉันไม่เคยคิดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่ในวงการขายตรงเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเปิดร้านตัดเสื้อนะคะ
ค่ะ โอ้ตัดเสื้อนะคะไม่น่าค่ะเสื้อผ้าแต่ละชุดนี่ของพี่นันท์สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใหญ่โตค่ะมีลูกน้องอ่า ค่ะลูกน้องก็เยอะพอสมควร เจ็ดแปด คนน่ะนะคะ เพราะนั้นเป็นธุรกิจปานกลางนะคะ
ค่ะ
ไม่ถึงกับแบบใหญ่มากนะคะ
อืมปานกลาง ค่ะ
แต่ก็มีรายได้ก็เลี้ยงดูตัวเองได้มากพอสมควร
อื
แต่มาวันหนึ่ง
ม ค่ะ
มีทีมงานนะคะ เอ้ยมีพี่ข้างบ้าน ซึ่งเขาขายตรงอยู่แล้วนะคะ
อ่าข้างบ้านก่อนค่ะเห็นไหมคะบอกว่าเริ่มจากจากใกล้ๆจากญาติจากคนใกล้ตัวข้างบ้านเลย
ใช่โอ้โห ค่ะ เขาตื้อดิฉันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งๆที่ดิฉันเนี่ยมีงานไม่ ไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปดูอะไรเลย มีแต่ลูกค้า
เย็บผ้าเย็บเสื้ออย่างเดียวเลยตัดเสื้อ
ค่ะ ใช่นะคะ แล้วหลังจากนั้น อ่าเขาก็มาชวนดิฉันหกเดือน
หกเดือนเลยนะคะโอ้โห
ค่ะไม่ใช่ว่าชวนปุ๊บไปปั๊บ
ไม่ใช่แค่ว่าวันสองวันตัดสินใจเลยหกเดือนนานมาก
อ่า นั่นแหละค่ะ ไปด้วยความรำคาญนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
รำคาญมากว่าเขามาตื้อเราอะไรขนาดนี้ ตื้อตั้งหกเดือนไปดูซิ
<chuckles> ตื้อหกเดือนเลยค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ดิฉันก็ลองไปดูนะคะ
ค่ะ
พอไปดู เอ๊ะเขาวิธีการขายตรงเขาเนี่ยดูแล้วมันง่ายกว่าการตัดเย็บเสื้อผ้าของเรานะ
อ่า ไม่ต้องใช้สายตาเยอะไม่ต้องใช้
ลูกค้า ใช่
อะไร
ลูกค้ามาแล้วถ้าไม่ถูกใจก็ย้อนไปย้อนมานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เราต้องมาแก้ไขอะไรเยอะแยะตลอดไป
ค่ะ
ทำให้เราแบบทำงานยากกว่า
อืม
เขาเอ๊ะซื้อของขายของกันอู้ได้เดือนหนึ่งเป็นแบบหลายหมื่นเป็นแสนแสนนะคะ
หลายหมื่น บางคนเป็นล้านเลยนะคะ
ใช่เพราะเราก็เลยเอ๊ะมามาลองดูซิว่าลูกค้าเราก็มีอยู่ในมือ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่เราก็มีเยอะแยะ
อืม
เพราะวงการพวกร้านเสื้อนี้มันมีคนเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม พบเจอคนเยอะแยะ
เพราะฉะนั้น ดิฉันก็เลยว่าเอ๊ะน่าจะเอามาทำประโยชน์กับโครงการ นี้ นะคะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาจากหนึ่งเป็นสองก็ลองซื้อมาใช้ก่อน
อ่า อย่างที่บอกไปหนึ่งเป็นสองค่ะ
สินค้าของเขาอันดับแรกก็คือเราไม่ต้องคิดอะไรมากอะค่ะ ถ้าสินค้าของเขาถ้าไม่ดีจริงเราก็ถือว่าซื้อขนมกิน
อ่า
นะคะ เราก็ซื้อมาสิ่งไหนที่มันตรงกับเรา เราอยากสวยเราก็ซื้ออะไรที่ทำให้เราสวยรวยเด้งขึ้นได้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าอยากเป็น เกี่ยวกับ ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
เราก็จะซื้อเกี่ยวกับเอ๊ะทำให้ เรา อ้วนใหญ่เบิ้มนี้ลดลงไปสักหน่อย
อ่า
สองสาม โลตามที่เราต้องการได้ไหม
ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นพอเราซื้อของเขามาใช้
อ่า ซื้อมาใช้เอง
อุ้ยเพราะเมื่อก่อนนี้ร่วมร้อยโลนะคะคุณโม
โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่าจากร่วมร้อยโลตอนนี้หุ่นแบบขนาดนี้ได้
ใช่ค่ะ ห้า ค่ะค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ
ประมาณ
<chuckles> ค่ะ
ห้าสิบเก้า หกสิบนะคะ
อ่า
วันไหนอร่อยมากก็จะหกสิบค่ะ
เยอะหน่อย <chuckles> แต่ก็ไม่เกินนี้นะคะ
ค่ะ
อยู่ในกรอบที่พอดีค่ะ
ค่ะไม่เกินไม่เกินค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าวัยนี้ของเราบางทีผอมมากก็ดูซีดเซียวดูไม่สดชื่นนะคะ
ค่ะอืม
เราก็ต้องดูตามเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
อลองดูนะคะ เพราะว่าเราต้องเข้าข้างตัวไว้ก่อน
ค่ะ ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นการขายตรงไม่ได้ยากค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถ้าใครสนใจ อยากจะลองทำลองกินลองใช้เหมือนดิฉันดูนะคะ ก็ลองมาตัวไหนที่มันคิดว่าจะช่วยชีวิตเราได้ช่วยสุขภาพเราได้สักตัวหนึ่งหรือสองตัวอย่าง
ค่ะ
บี วัน ภายในผู้หญิงอย่างซินวี่หรือเค
ซินวี่ก็ดีอืม
ซี Plus นะคะ เพราะนั้นอลองมาสักตัวสองตัวลองดูก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดีแล้วก็มาคุยกับคุณนัน
อืม
เราจะใช้ดีบอกต่ออย่างไร มันมีขั้นมีตอนของมันอยู่
ค่ะ
เรามีญาติพี่น้องใช่ไหมคะ เราก็
แนะนำไปอ่า
เอาไปแนะนำไป จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ดิฉันทำไปทำมาดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอ๊ะทำไมไวจัง
<chuckles>
ดิฉันน่ะสิบห้าปีแล้วค่ะ
ค่ะ
อยู่วงการขายตรง
โอ้โห
ปิดร้านเสื้อเลยค่ะ
ปิดเลยนะคะมาทำธุรกิจขายตรงอย่างจริงจัง
ปิดเลยค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
นี่คือ คือมันมีเสน่ห์มากค่ะ
ค่ะ
ขายตรง คือเราไม่ต้องตื่นแต่เช้า
อืม
ตอกบัตรนะคะสองสามโมงเช้าที่ฉันอยากตื่นใครไม่มาทำอะไรดิฉันเลย
โอ้โห ไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือนจะได้รับเงินเดือนค่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่าเดือนหนึ่งแล้วก็ห้าหลักหกหลักเราไม่ต้องไปเอ่อ
อ๋อ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทำงานอืม
ทำงานแบบกังวลอะไรเลยไม่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตใครมากมาย
ค่ะ
นะคะ เพราะนั้นตรงนี้มันเป็นวิธีการที่ทำงานง่ายที่สุด เราไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครดิฉันชอบค่ะ
ค่ะ อืม
ให้ดิฉันไปทำอย่างอื่นดิฉันทำไม่เป็นดิฉันจะไม่ทำใช่ค่ะ
ต้องขายตรงอย่างเดียวนะคะ <chuckles>
ใช้ตรงอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ ทางคุณจารุภาบ้างค่ะ
นะคะ
จากคุณพี่ดานันท์ก็ได้เล่าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าเริ่มจากการที่มีข้างบ้านมาแนะนำ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเสื้อมาก่อน หก เดือนจนถึงไปร่วมทำธุรกิจคุณจารุภาเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากจุดไหนก่อนคะ
อ๋อ ก็เริ่มต้นก็คือว่าตัวเองอะนะคะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจใหญ่มากนะคะ
ค่ะ อ๋อใหญ่มากด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราก็ทำงานกันทุกวันทุกวันน่ะนะคะก็บังเอิญว่าเอ๊ะก็บางทีเข้าห้องน้ำ
ค่ะ อืม
ก็จะสวนกับพี่คนหนึ่งเขาก็บอกเออน้องเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพความงามไหมอะไรเงี้ยนะเราก็
ค่ะ <chuckles>
เป็นยังไงเหรออะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้สนใจครั้งแรกเลยนะคะแต่ก็ก็คือเจอกันแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาทีนี้ปัญหามันเกิดตรงที่ว่าลูกชาย
ค่ะค่ะ อืม ลูกชายใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นภูมิแพ้เป็นเยอะด้วยค่ะ
อ๋อโรคยอดฮิตเลยนะคะภูมิแพ้
เข้าขั้นหอบหืดด้วย
โอ้โห
นะเคยเข้าโรงพยาบาลชนิดที่ว่าจะต้องใช้เครื่องพ่น
รุนแรง ใช้เครื่องพ่นเลยโอ้โห
ค่ะคือคือเห็นแล้วเขาทรมาน
ค่ะ
เขาทรมานมากเลยเราก็เอ๊ะก็กินยาประจำไง
ค่ะ
ทานตั้งแต่แบบเบาเลยค่ะ
โอ้ ทานมาตั้งแต่เด็กจนโตก็ไม่หายขาดเป็นตลอดอืม
ทานยามาตลอดค่ะ ใช่เพราะว่ามัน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 เคมีด้วยอะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็ทำให้เอ๊ะร่างกายเขาทำไมดูไม่ค่อยโตสูงใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเออสนใจเรื่องของธรรมชาตินะเพราะพี่เขาบอกเอ้ยพี่น้องลองไปดูสินะเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารจากธรรมชาตินะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือเราก็เลยอ่ะลองดูเพื่อเพื่อว่าเพื่อลูกจะได้ดีขึ้นนะคะก็ไปไปศึกษา
อืม ค่ะ ศึกษา
ไปศึกษาไปฟังเมื่อฟังแล้วมันสนใจถูกไหมฮะสนใจเราก็อยากเอ๊ะ
ค่ะ
อยากท้าพิสูจน์อะเพราะเป็นคนที่เราเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
อาใช่ เราต้องอยากลองอยากท้าว่ามันจะดีอย่างที่เขาบอกไหมอืม
เราก็อยากเอ๊ะอะไรที่มัน ท้าพิสูจน์จริงไหมนะคะเอ่อก็เลยทดลองซื้อให้ลูกชายลองทานดู
ค่ะ
อ่าปรากฏว่าเออเขาดีขึ้นนะฮะห่างหมอละตอนนี้นะคะก็ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นพอโตนิดนึงแล้วบอกว่าลูกออกกำลังกายด้วย
อืม ค่ะ อา
อ่าก็ควบคู่กันอ่าต้องต้องควบคู่กันนะตอนนี้แกแข็งแรงมากณปัจจุบันนะคะภูมิแพ้ไม่มีละก็คือออกกำลังกายอาหารเสริมแล้วก็เสริมในช่วงที่ว่าบางทีโดนฝนบ้างอะไรบ้างนะคะ
ต้องควบคู่กันไป ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่มันสามารถที่จะทำให้เราเกิดเขาเรียกอะไรภาวะภาวะที่ผลักดัน
ผลักดัน
ให้ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครแล้ว นะคะเบื่อมากเลยค่ะเจ้านายมีหลายขั้นตอนหัวหน้าแผนกหัวห่น้าฝ่ายหัวหน้า
<chuckles> ค่ะ ใช ไหนจะโดนกดดันจากหัวหน้าเพื่อนร่วมงานอีกต่างหากอืม
เยอะแยะมากมาย ค่ะ ก็เลยก็เลยก็คือทำไปทำมาก็คือถึงจุดที่ว่าต้องไปเปิดศูนย์ละ
ค่ะ อา
เป็นผู้จัดการเขตเลยค่ะ
เปิดศูนย์เลย
เปิดศูนย์นี่ก็คือรับผิดชอบในแต่ละจังหวัด
ค่ะ อื้อฮือ
นะคะพอดีเป็นคนทางเหนือก็เลยไปทางเหนือ
ค่ะ อาลงตลาดทางเหนือเลย
นะคะเพราะฉะนั้น ถูกต้องก็คือประสบการณ์ก็คือภูมิใจอะค่ะเพราะว่าเราได้ไปช่วยคุณป้าท่านหนึ่งเป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้าย
ค่ะ โอ้โฮ มะเร็งปอด ส ขั้นสุดท้าย
คุณหมอบอกสามเดือนค่ะ
คือโรคมะเร็งนี่ถ้าได้ยินแล้วอย่างที่บอกว่าทำใจได้เลยไม่ได้มีหายแน่นอนค่ะ
ทำใจได้เลยนะคะ ค่ะทำใจได้เลยทีนี้ อาหารเสริมเราเราก็เลยลองให้เขาท้าพิสูจน์เหมือนกัน นะคะรับประทานไปก็เลยบอกผู้แนะนำบอกว่ากรุณาไปช่วยดูแลหน่อย
อ๋อ อืม
เพราะว่าต้องมีอาการนะคะต้องมีอาการเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการขับพิษ
ค่ะ ขับพิษ
ปรากฏว่าเขาทานไปในช่วงอาทิตย์แรกอาเจียนออกมา
ค่ะ อืม
เอ่อเลือดที่มันเน่าในปอดนะคะมันออกมาเป็นลิ่มๆเลย
ค่ะ อ๋อ ก็คือของเสียข้างในออกมาอ๋อ
ซึ่งคนบ้านนอกเขาไม่เข้าใจค่ะเขาบอกเขานั่งร้องไห้เลยนะเขาบอกสงสัยไม่ถึงสามเดือน
ค่ะ <chuckles>
นั่งร้องไห้สามีภรรยาเขาบอกว่า
ค่ะ
มันออกมาทั้งชิ้นปอดคือเขาไม่เข้าใจจริงๆมันเป็นเลือดที่มันเน่า
เลือดเสียสิ่งไม่ดีก็ขับออกมาค่ะ
ออกเป็นลิ่มอ่ะ อ่าถูกต้อง มันออกมาเป็นลิ่มก็ก็เราก็บอกว่าอดทนทานนะนะคะก็อาเจียนได้สองครั้งเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็แข็งแรงขึ้นจนอ้วนท้วนอ่ะน้ำหนักจากสามสิบหก
อืม ค่ะ
ขึ้นมาห้าสิบสาม
โอ้โฮ
แล้วแข็งแรง
ดีขึ้นทันตาค่ะ
หลังจากนั้นที่เราไม่ได้ไม่ได้อ่า เปิดศูนย์แล้วเพราะว่า
ค่ะ
มีปัญหา คือผู้บริหารทะเลาะกันเองเห็นไหมฮะคือทำธุรกิจเนี่ยเออสินค้ามันดีนะแผนมันดีนะรายได้ก็ดีแต่
อืม อ๋อค่ะ อืม แต่อยู่ที่ตัวผู้บริหารความมั่นคงต่างๆค่ะ
เรื่องของความมั่นคง ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็คือหลังจากนั้นไปเที่ยวสองปีเขายังบอกว่าอุ๊ยคุณป้ายังสามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายๆคือเป็นปกติอันนี้คือความภูมิใจ
<chuckles> ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่า New เค ซี Life ของเราเนี่ยจุดเด่นของเราเรามีความมั่นคง
แน่นอนค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะสินค้าเราดีแผนง่ายๆนะคะแต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะดูแลสุขภาพท่านได้ทุกด้าน
อืม ค่ะ อืม
ไม่ว่าท่านจะอยากได้รูปร่างที่ดีนะคะอยากได้ผิวพรรณระบบภายในที่ดีหรือร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะ
นะคะแถมความมั่นคงและมีสื่อช่วยเราด้วยค่ะ
อา ใช่ค่ะ อย่างที่เราเคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งนะคะว่า สื่อในการประชาสัมพันธ์ของ ยู เค ซี Life เรานอกจากรายการกล้าท้ารวย อย่างที่ทั้งสองท่านได้มาพูดคุยแล้วยังมีสื่อทางด้านของหนังสือพิมพ์ รวมไปถึงวิทยุชุมชนที่เราโอ้โห แน่นอนค่ะคุณผู้ชมเจาะตลาดไปถึงกลุ่มคนฐานต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทั่วประเทศเลยมีแน่นอนว่าต้องฟังวิทยุแล้วก็ต้องเจอบริษัท New เค ซี Life แล้วก็จะเห็นว่าเรามีความมั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ทั้งสองท่านเองหลังจากที่เข้ามาทำธุรกิจขายตรงอย่างจริงจังเคยมีความกังวลไหมคะว่าเอ๊ะเราจะทำได้อย่างที่คนอื่นก็ทำไหมว่าเห็นคนอื่นเขาทำยอดได้สูงมีเครือข่ายเยอะว่าฉันจะทำเหมือนคนอื่นได้จริงหรือเปล่าตรงนี้มีความกังวลมาก่อนไหมคะคุณดารานันท์
อ๋อ อันนี้เราไม่กังวลหรอกค่ะ เพราะเราเราทำเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น
ค่ะ อืม
เราอย่าทำแบบโลภนะคะ
ค่ะ
ทำแบบโลภนี่พวกที่ใช้เงินทำงาน
โอ้โห
โอ้โหไปไปเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกที่ไปขายบ้านขายรถมาเพื่อมาทุ่มทุนเป็นศูนย์
ค่ะ โอ้อันนี้
นะคะ อันนี้อย่านะคะ
อย่านะคะ
เราต้องทำยังไงทำเท่าที่เราทำได้
ค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามแรงของเรากำลังข่องเราค่ะ
ค่อยเป็น ใช ใช่ค่ะ แล้วเราจะมีความสุขในการทำงานนะคะ ถ้าทำแล้วเป็นหนี้เราอย่าทำ
ค่ะ อืม
ปกติเราก็ไม่เป็นหนี้อยู่แล้ว เรากินเราใช้ของเราก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ฉันอยากจะขอให้ทำทำเท่าที่เรามี
ค่ะ
อย่างสินค้านี่เราซื้อกินซื้อใช้ก่อน ยังไม่ถึงพันหรอกนี่กล่องหนึ่งอะนะคะนะคะเอาก่อนราคาประหยัดค่ะ
อืม <laughs> ราคาประหยัดค่ะ อืม
จากกล่องหนึ่งนี่มันกินดีแล้วเราค่อยซื้อ
ค่ะ
เยอะนะคะเอาอย่างนี้
อืมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะแน่นอนว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคะกับเรื่องราวการทำธุรกิจขายตรงของทั้งสองท่านให้ประสบความสำเร็จจนมาถึงทุกวันนี้เป็นเขาเรียกว่าหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองของ
ใช่ค่ะใช่
New เคซี
ค่ะ
Life เลยนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่กับรายการกล้าท้ารวยค่ะ